มาพี่น้องโอ้ ผัวข่อยเพิ่นซื้ออันนั้นแหนมแหนมทอดกับ แหนมข้าว แจ่วเพิ่นสิให้แบบนี้สองถุง ผักเพิ่นก็สิให้สองถุงเพราะว่าเราซื้อสองสูตรเด้ใส่สองครับ มามามาเบิ่งนำกัน อันนี้เมี่ยงทอดป้าชุมเจ้าห่านตกไปไปกินกับพวกคนนี่แซ่บแซ่บทางลงของ แหนมข้าวมื้อก่อนน่ะบ่ได้กิน มื้อนี้คิดอยากอืมแกะให้ชุมเจ้าเบิ่งก่อนเด้อ ป้าตาแซ่บนี่ชุมเจ้านี่ อืมแหนมข้าวนี่นะ ผ่านบักนาวโอ้
เนี่ยมันคือข้าวผัด
<laughs> คือพวกเขาว่าเขาพัดแหนมเขา ผักบักนาวเลย
ลงเลย
อืมผักกะสะออนดิ เป็นคนมากินผักพี่น้อง เบิ่งเอาเอาจานมาใส่งามๆก่อน อืมเอามีสามแจ่วเด้อเฮ้ย เขาให้แจ่วแจ่วถั่วนี่สองถุง และแจ่วนี่แจ่วนี่แจ่วนี่แจ่วกินกับเมี่ยงโคตรนี่นี่เมี่ยงทอดนี่ถุงหนึ่งอื้อผักก็งามงาม เบิ่งสิจัดผักงามๆก่อน เอ้าถุงเฮือแล้วเพราะว่าเส้นหยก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 จะไปใส่ยังไงแจ่วบ่ใส่ข้างนอก เส้นหยกหยกหยกเอ้าคือว่ากินข้าวน้ำลูกแล้วมื้อเช้านี่กับสิ้นแห้งคือยังเส้นว่ะโอ้ยตายโลดแบบนี้ กินข้าวอะไรได้ชุมเจ้าข้อยกินข้าวน้ำปิ้งสิ้นแห้งน้ำลูกข้อยก็มาสองสามตอนมื้อเช้านี่ เพิ่นว่าทูเฮือแล้วเพราะว่าเส้นหยกหยกหยกแล่นลงมานะ ปั้นข้าวหน่อยหนึ่งเห็นสิ้นแห้งเหลือตอนหนึ่ง ห่วย
ใส่มาได้บ่เนี่ย
ห่วยรวมกันแล้วแหละ
มันบ่คือกันบ่เนี่ย
คือกันสองถุงอะนะ
มาได้ก็เป็น
ตัวนี้คือกันตัวนั้นบ่คือ
บ่คือบ่
อืม ป้าผักเราให้สองถุงบักใหญ่ถุงนี่ข่อยจะเอาเมียนก่อนเด้อมันเมิดแต่สิกินตำหลัง กินนะนะถุงนั้นก่อน แจ่วกับสองถุงแบบนี้แหละผักอืมให้หลายๆแบบนี้แหละกินแซ่บ อืมเจ้าเอ้ยมามามากินนำกันเด้อ โอ้ยผัวข่อยกันเนาะบ่เห็นซ้ำท้องเนาะ มามาพี่น้องมา
เรือพัน
แล้วแต่มากันได้ก็เฮ็ดโลด แล้วแต่พันใส่นะกุ้ยแจ่วกันแล้วแต่ อืมมักเผ็ดแห้งพี่น้อง มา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 กิน
อ๋อผักสลัด
คักอย่าเลย
สลัดผักสลัด
อืม ซีมเขา แหนมเข่าพี่น้อง อืม
อืม
อืม ขับหลายขับหลาย ผัก ผักอะไรพี่น้องเอ้ย
แหนมเขา
หืม
นี่ว่าจะผัดแหนมบ่
มีแหนมเด้
ตั้งใกล้ยากไปเลย ตั้งกับผัดแหนม
อืม ข้าวแหนมแล้วมันคือทอดมือนะ อืมแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย พิกัดห้าน ไปเบิ่งอยู่ในน้ำ เดี๋ยว เดี๋ยวสิลงให้ อีหยังก็ตามแต่ที่กินกับผักหลายๆ
แหนม
เครื่องเคียงอะไรนี่แซ่บเฮ็ดบ่พันข้าวปุ้น เครื่องเคียงหลายๆนี่ก็แซ่บคือกัน
บ้านลายเลย ต้องมีกระหล่ำบ่ กาดกัน
อืม
สลับคือกันบ่
อืม ละ ผักให้หลายหลายผักกะ ผักกับแจ่วนำแจ่วหมดก่อน ตำซากินมานะ พันใส่
สูตร
พันใส่ผัก
สูตรละ
เจ็ดสิบแปดสิบ
สูตรละเก้าสิบบาท แปดสิบบาทเก้าสิบบาท ตี <coughs> เป็นเงินไทยเนาะ
ชุดเก้าสิบบาท
มอนร้อยจ้ะ
บ่ร้อย เดี๋ยวผักสดๆ เบิ่งคนล้างผักนี่ค่อยฮู้แล้วนี่ล้างผักสะอาดสะอาด
งาม
นี่ คนเฮ็ดสะอาดนี่ต้อง นับตั้งแต่ผัก บางเทื่อมันก็สิมีหญ้าลงมาอยู่ดำเส้นนำได้บ่เป็นหยังแต่เฮาเบิ่งนี่เฮาเบิ่งออกโลด อืม
แม่นบ่
หือ
กินไปแล้วบ่ มันพริกว่ะ
อืม น้ำเข้า
ไม่มาปกติเขา แหนมเขาบ่ เขาปิ้งได้นะเขาทอด
อืม เพราะว่าสิบอกกันอยู่ว่า ขอแจวเพิ่มเด้อ ใครแต่เราเอาให้สองถุงเลย
กินหมด
เนาะเนาะเฮาพันใส่ผักมันเปลืองนะ แหนมเขาสิมีหนังมีแหนม แซ่บไปเนาะ อืม สลัดโลหนึ่งหกสิบ อ่ะ
เผ็ดคักเลยเกิน
อืมเผ็ดเด็กกันเนี่ย
หมากเลี้ยว หมูเรื่อง
ใส่หลายโพด อืมเผ็ด
คักแล้วเผ็ด อืม
อืมบ่ใหม่เนาะ
อืมดำ
ขวายดำดำพอบ่ใหม่
ดำยังบ่ใหม่
ดำบ่ขม
อืมมันไม่กินใหม่นะ ปวดถึงหน้าวะ
เอาคือเผ็ดวะ
หอมมา โอ้แมงวันก็หลายนะ
อืมทงนี่ผักสลัดหลายเฮ้ย
อืม
อืม ทงนี่คือไข่สลัดหลายแท้ ใส่หลายรสใส่หลายโพดวะ
พอแต่ฟักไอ้คุ้มเลยนะ
อื ม
แหนมเข่า เป็นแบบนี้ก็แหนมเข่า
เพราะว่าหลายคนอาจจะยังบ่ฮู้ห้างเนี่ย แขกบ่หลายเนาะ เอาไปนะ เมื่อก่อนนะ
ไปกัน ช่องโต๊ะกับไป
อืม เขาขายออนไลน์จ้ะ อืมแซ่บหลายเพียงเลย มามาพี่น้องในเบิ่งใกล้ๆอืมแมงวันก็หลายๆปันกันกิน มามาอันนี้แหนมแหนมเขาเด้อสุเจ้าเด้อ อืมผักนี่ก็เหลือละ
กินแต่ผักนี่ก็กำไรละ มามามา
แมงทอดเนี่ย แซ่บหลายแซ่บหลายมามามาสมจากมากินนำกัน ทั้งหลุมส่งอยู่วะ บางห้างก็ใส่อันนะ ใส่โพสต์ไข่นะ ยำข้าว ไปเห็ดขึ้นงาม หัวสิงไข่ เบิดเป็นหง ยำแหนมเนื้อ
กินตอนแรกก็ได้
อืม สองคนบ่หมด สองคนบ่หมดซ้ำ แล้ว
เมี่ยงนี่ก็ บ่เหนียวบ่บ่นั่นเนาะบ่แข็ง
ป้ากินแต่ผักแต่ปันอิ่มแล้ว บ่
คือบางร้านทอดบ่เป็นไง
ไม่
ไม่แข็งนะ เหนียวพร้อม
มันก็สิ้น
เหนียวหนึกเหนียวหนึก อ่าจะคำ ไม่เอาเลยคำ อืม
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยบ่หมดซ้ำฝากติดตามช่องทิมน้อยร้อยลีลาหน่อยเด้อฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้แน่เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดให้ข่อยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อสิเจ้าเด้อช่องข่อยแนวใดก็ได้สบายๆมีสาระแน่บ่มีสาระแน่ก็อย่าว่ากันเด้ออืมแซ่บหลายพี่น้องบ่หมดสองคนบ่หมดคาบแรกยังได้กินอยู่แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย